สวัสดีค่ะ มาอัปเดตนะคะ วันนี้ก็ออกมาฉีดวัคซีนค่ะ เป็นวัคซีน TB นะคะ ที่ป้องกันโรคไข้สมองอักเสบที่เกิดจากเห็บกัดนะคะ แต่ก่อนนี้พื้นที่เสี่ยงก็จะอยู่ทางตอนเหนือของสวีเดนนะคะ แล้วแต่ว่าในปัจจุบันก็มีการพูดถึงว่ามีลงมาถึงทางตอนใต้ของสวีเดนแล้วค่ะ เราก็เลยจะมาฉีดค่ะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าเป็นยังไง เข้ามาถึงแล้วก็จะต้องมา ลงทะเบียนตรงนี้นะคะ ว่าเรามาถึงแล้วเราก็ตอบคำถามต่างๆค่ะ ใส่ชื่อ อีเมล เบอร์ติดต่อนะคะ แล้วก็มีเกี่ยวกับคำถามต่างๆ ทั่วๆไปพื้นฐานเกี่ยวกับที่จะฉีดวัคซีนค่ะ ว่าเคยฉีดวัคซีนมาก่อนหน้านี้ไหม 4 สัปดาห์ก่อนหน้านี้ แล้วก็แพ้อะไรบ้าง เวลาฉีดวัคซีนแล้วมีแพ้อะไรที่รุนแรงไหม แล้วก็อื่นๆค่ะ แล้วก็นั่งรอของเราเขาก็จะมาเรียกเข้าไปในห้องนะคะ เสร็จแล้วก็จะให้ตอบคำถามต่างๆค่ะ สำหรับเราก็จะแพ้อะไรอย่างก็จะพูดคุยกันเยอะแยะมากมายนะคะ เล่าถึงประวัติต่างๆที่เราเป็นเสร็จแล้ว เจ้าหน้าที่ที่อยู่ที่นี่ก็โทรไปหาแพทย์เพื่อปรึกษาว่าจะทำยังไงสำหรับของเรานะคะ เขาก็ให้ฉีดวัคซีนแล้วก็นั่งรอในห้อง 2-3 นาที เสร็จแล้วก็ให้เราออกมานั่งรอข้างนอก เราก็ออกมานั่งรอข้างนอกนะคะ หมอแนะนำว่าให้รอข้างนอก 20 นาที แล้วเขาก็แนะนำว่าถ้ามีอาการอย่างเช่นมี ผื่นขึ้น มีอะไรเปลี่ยนแปลง หรือมีอาการอะไรก็ให้เรียกเขาทันทีนะคะ อันนี้เป็น TBE เข็มแรกนะคะ แล้วก็อีกประมาณ 1 เดือนก็จะมาฉีดเข็มที่ 2 ค่ะ ส่วนเข็มที่ 3 ก็จะฉีดหลังจากผ่านไปแล้ว 5-12 เดือนนะคะ และหลังจากนั้นก็จะเป็นเข็มที่ 4 ค่ะ ซึ่งจะฉีดหลังจากนั้นไปนับไปอีก 3 ปีนะคะ แล้วก็ทุกๆ 5 ปีต้องมาฉีดค่ะ อันนี้เป็นสำหรับ ท่านที่มีอายุ 1-49 ปีนะคะ อายุ 50 ปีขึ้นไปก็จะมีอีกแบบหนึ่งค่ะ ลองหาอ่านดูในเว็บไซต์ของ Vaccine Direct นะคะ เขาจะมีข้อมูลให้ค่ะ สำหรับที่นี่ก็สะดวกดีค่ะ เดินเข้ามาได้เลยไม่ต้องจองเวลานะคะ แต่อาจจะลงทะเบียนล่วงหน้ามาจากเว็บไซต์ค่ะ พอมาถึงก็ไม่ต้องจับบัตรคิวนะคะ รอเขาเรียกได้เลยค่ะ อ๋อ ลืมบอกไปอย่างหนึ่งนะคะ สำหรับค่าฉีดวัคซีนในวันนี้ก็ 410 โครนค่ะ ฉีดเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็รอ 20 นาทีแล้วก็ไม่มีอะไรนะคะ ตอนนี้ก็จะกลับแล้วค่ะ เดี๋ยวเข็ม 2 จะมาอัปเดตนะคะว่าเป็นยังไง
ค่ะหลังจากที่ไปฉีดวัคซีน TBE เข็มที่ 1 มาแล้วนะคะ ก็เล่าให้เพื่อนฟังค่ะ แล้วเพื่อนก็แนะนำว่า อ๋อ ที่ของวัคซีน Direct นะคะ เขาก็จะมีแอปพลิเคชันค่ะ แล้วเราก็เลยไปโหลดมานะคะ โหลดเสร็จแล้วก็ล็อกอินด้วย Bank ID ค่ะ เมื่อล็อกอินเข้าไปแล้วนะคะ เราก็จะเห็นประวัติการฉีดวัคซีนของเราค่ะ ที่เราไปฉีดกับวัคซีน Direct นะคะ ก็จะดูว่าเราไปฉีด TBE เข็มแรกมาเมื่อไหร่นะคะ แล้วก็เข็มต่อไปเราจะฉีดอีกเมื่อไหร่นะคะ และนอกจากนี้ในแอปพลิเคชันเราก็สามารถที่จะจองเวลาเพื่อไปฉีดวัคซีนได้ค่ะ แล้วก็ดู ข้อมูลเกี่ยวกับ วัคซีนต่างๆนะคะ ที่เราควรที่จะฉีดเวลาไปเที่ยวประเทศต่างๆค่ะ เราก็จะมีว่าไปฉีดได้ที่เมืองไหนบ้าง ราคาเท่าไหร่นะคะ เราก็จะมีข้อมูลอื่นๆด้วยค่ะ ก็ลองดาวน์โหลดมาใช้กันดูนะคะ ค่ะก็มาอัปเดตในเข็มที่ 2 กันนะคะ หลังจากผ่านไป 1 เดือนค่ะ เราก็ไปฉีดเข็มที่ 2 ค่ะ เหมือนเดิมนะคะ เราไม่ได้จองเวลาก่อนค่ะ ก็เลือกวันแล้วก็เวลาที่เราสะดวกค่ะ โดยเราจะเลือกเป็นวันเสาร์ช่วงเช้าค่ะ เพราะว่าไปฉีดวัคซีนแล้ววันอาทิตย์จะได้พักผ่อน แล้วก็วันจันทร์ไปทำงานค่ะ ไปถึงก็เหมือนเดิมนะคะ ไปกรอกข้อมูลต่างๆค่ะ ตอบคำถามต่างๆ เสร็จแล้วก็นั่งรอนะคะ จากนั้นพยาบาลก็จะเรียกเราให้ไปฉีดค่ะ ก็ไม่ได้มีคิวอะไรนะคะ ก็จะมีคนทยอยไปเรื่อยๆค่ะ พอฉีดเสร็จแล้วนะคะ เราก็นั่งรอ 20 นาทีเหมือนเดิมค่ะ ก็ไม่มีอาการอะไรนะคะ เสร็จแล้วก็นั่งรถเมล์กลับบ้านค่ะ หลังจากที่เราไปฉีดเข็มที่ 2 มาแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นในแอปพลิเคชันของวัคซีน Direct ค่ะว่าเราจะต้องฉีดเข็มที่ 3 ตอนไหนนะคะ ก็มีระบุว่าเราจะฉีดเข็มที่ 3 ในเดือนพฤษภาคมปี 2023 ค่ะ ก็อีกประมาณ 8 เดือน เพราะว่าเข็มที่ 3 เขาจะให้ฉีดห่างจากเข็มที่ 2 ประมาณ 5-12 เดือนค่ะ ซึ่งเขาจะระบุว่าใน 1 ปีแรกที่เราตั้งแต่เราเริ่มฉีดนะคะ เราควรที่จะฉีดให้ได้ครบ 3 เข็มค่ะ ค่ะที่แนะนำแอปพลิเคชันนี้นะคะ เราก็ไม่ได้ผลประโยชน์ใดๆกับทางวัคซีน Direct นะคะ แต่เราคิดว่าเป็นแอปพลิเคชันที่ดีค่ะ ที่ช่วยจำให้เรานะคะ เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าเข็มที่ 1 เราฉีดไปตอนไหน เข็มที่ 2 เราจะต้องไปฉีดตอนไหน เพราะว่าแอปพลิเคชันจะส่งแจ้งเตือนว่าเราควรที่จะไปฉีดเข็มที่ 2 ตอนไหน แล้วก็เข็มที่ 3 ตอนไหนด้วยค่ะ มันก็จะเป็นการบันทึกประวัติของเราไว้นะคะ เพราะว่าการฉีดวัคซีนนี้ใช้ระยะเวลานานพอสมควรนะคะ เพราะอย่างที่บอกว่าเข็มแรก ไปฉีดแล้ว หลังจากนั้น 1 เดือนไปฉีดเข็มที่ 2 เข็มที่ 3 ก็คือไปฉีดหลังจากนั้นจากเข็มที่ 2 ประมาณ 5-12 เดือน แล้วหลังจากเข็มที่ 3 เราก็จะมีเข็มที่ 4 อีกค่ะ ซึ่งก็จะไปฉีดหลังจากนั้น ประมาณ 3 ปีค่ะ แล้วก็ทุกๆ 5 ปีก็เราก็จะต้องไปฉีดนะคะ เพื่ออัปเดตวัคซีนอยู่เรื่อยๆนะคะ เพื่อให้ประสิทธิภาพของวัคซีนนั้นยังดีแล้วก็ป้องกัน อาการ ไข้สมองอักเสบให้เราได้นะคะ บางท่านอาจจะสงสัยว่าไปฉีดวัคซีนมาแล้วเป็นยังไงบ้าง มีไข้หรือมีอะไรไหม เข็มแรกที่เราไปฉีดนะคะ พอกลับมาได้สักพักหนึ่งเราก็เหนื่อยมากก็เพลียๆค่ะ เราก็ไม่ได้มีไข้ไม่เป็นอะไรนะคะ เข็มที่2ก็ เพลียนิดหน่อยค่ะ น้อยกว่าเข็มแรกค่ะ ไม่มีไข้ค่ะ เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะว่าสำหรับวัคซีน Direct นี่นะคะ นอกจากเราจะไปฉีดวัคซีน TBE ได้ที่ร้านของเขาแล้วนะคะ เขาก็ยังมีบริการรถบัสเคลื่อนที่นะคะ ที่บริการฉีดวัคซีน TBE ด้วยค่ะ แล้วก็วัคซีนตัวอื่นๆด้วยนะคะ ซึ่งก็จะเป็นรถบัสที่ไปตามเมืองต่างๆค่ะ เขาจะเรียกว่า Fästing Bus นะคะ ก็จะมีตารางว่าจะไปเมืองไหน วันเวลาไหนบ้างนะคะ แล้วก็ไปจอดสถานที่ไหน สามารถตรวจสอบข้อมูลตารางของเขาได้นะคะ ในแอปพลิเคชันหรือว่าในเว็บไซต์ค่ะ
ค่ะ พอได้เริ่มไปฉีดวัคซีนมาก็รู้สึกว่าสบายใจขึ้นนะคะ ที่จะเข้าป่า แต่ว่าเราก็ไม่ได้ชะล่าใจนะคะ เพราะว่าการเข้าป่าทุกครั้งของเราก็ยัง อุปกรณ์แน่นเหมือนเดิมนะคะ มีอุปกรณ์ต่างๆที่เราเคยทำคลิปแนะนำไปนะคะ เพื่อป้องกันเห็บเหมือนเดิมค่ะ ทั้งนี้ก็เพราะว่านอกจากเห็บจะเป็นพาหะนำ เชื้อไวรัสที่ก่อให้เกิดอาการไข้สมองอักเสบที่ไม่มียารักษานะคะ แล้วก็จะทำให้เกิดแบบอาการกล้ามเนื้ออ่อนแรง แล้วก็ภาวะความจำเสื่อมได้นะคะ เห็บก็ยังเป็น พาหะนำเชื้อแบคทีเรียค่ะ ที่จะทำให้เกิดเป็นโรคชนิดหนึ่งนะคะ ที่ชื่อว่าโบเรเลียค่ะ โบเรเลียนะคะ ซึ่งก็จะเป็นเชื้อแบคทีเรียค่ะ ถ้าโดนเห็บกัดแล้วทำให้เกิดอาการวงแดงนะคะ เส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 3 เซนติเมตรค่ะ แล้วก็อาจจะมีอาการเป็นไข้ร่วมด้วยเนี่ยค่ะ ก็ควรที่จะปรึกษาแพทย์ค่ะ เพราะว่าอาการนี้ควรที่จะได้รับยาปฏิชีวนะที่แพทย์สั่งด้วยนะคะ เพื่อ รักษาอาการดังกล่าวค่ะ ดังนั้นนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าป่าเราก็จะ ฉีดสเปรย์ตามแขนตามขาก่อนนะคะ บางทีก็จะเอายาหม่องทาที่แขนเสื้อค่ะ แล้วก็พอเข้าป่าไปแล้วนะคะ เก็บเห็ดสักพักหนึ่งเราก็มักจะตรวจดูตามเสื้อตามแขนของเรานะคะ เพื่อดูว่ามีเห็บหรือเปล่านะคะ ส่วนใหญ่ก็จะดูที่พุงที่ต้นแขนค่ะ ที่ท้องที่ต้นแขนนะคะ แล้วก็ที่ข้อมือ แล้วก็ตามแขนตามข้อพับต่างๆนะคะ ที่เราสามารถจะดูได้ค่ะ
เมื่อเก็บเห็ดเสร็จแล้วนะคะ เราก็เดินกลับมาที่รถค่ะ แล้วก็ก่อนที่จะกลับบ้านเราก็มักจะถอดเสื้อคลุมออกสะบัดเสื้อ ปัดขากางเกงปัดเสื้อนะคะ แล้วก็เช็คเห็บตามท้องตามต้นแขนแล้วก็แขนแล้วก็ที่คอค่ะ ตามลำตัวต่างๆ ที่เราสามารถจะเช็คได้ เสร็จแล้วก็ขับรถกลับบ้านค่ะ พอกลับถึงบ้านแล้วนะคะ เราก็จะอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าทันทีค่ะ แล้วก็ถ้าวันนั้นต้องทำความสะอาดเห็ดนะคะ เมื่อทำความสะอาดเห็ดเสร็จแล้ว เราก็จะอาบน้ำอีกรอบหนึ่งค่ะ เพราะว่าอาจจะมีเห็บติดมากับตะกร้าหรือกับเห็ดก็ได้นะคะ เพราะว่าเราเคยโดนเห็บกัดค่ะ เพราะว่าทำความสะอาดเห็ดแล้วไม่ได้อาบน้ำอีกรอบนึงนะคะ ปรากฏว่าตื่นเช้ามาก็คือจะมีเห็บอยู่กัดอยู่ที่แขนค่ะ ค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นสาระประโยชน์สำหรับท่านที่สนใจเกี่ยวกับการฉีดวัคซีน TBE นะคะ เราก็ถือโอกาสแชร์เกี่ยวกับประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องเห็บไปด้วยนะคะ ถ้ามีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติมก็สามารถเขียนมาในคอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้ากับสาระดีๆจากยุ้ยอินลุนประเทศสวีเดนค่ะ สวัสดีค่ะ